Hello everyone. Welcome to the channel again and again. I'm here at the uh, up front of Wat Si Sawang Wong. This temple is, uh, you know, the Chao Si Sawang Wong, the king of Laos before begin to build this temple. Uh, I mean, almost 600 Years ago, yeah, because this temple they built uh, beside the uh, Nam Hung uh, River, yeah, and then they fall down or they collapse, and then that's why they moved uh, this temple uh, to build here. And this temple they, they built before Wat Si Bun uh, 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 uh temple at uh, a village uh, also on this uh, uh, Senyaburi district and province far from here about 7 uh, kilometers also go this way but i don't know the street because i didn't see the name of the street over here yeah in sanjeburi no. and also this is my last province to visit yeah to visit because I've been travel uh, all around the Laos in six months, yeah. and now I complete uh, every province now, but not every district or village, yeah. And two more months, I still here. I will go back to USA after two more months. So total, that means I will travel in Laos about eight months before I go back to USA. นพี่น้องเนาะดี่นี่ครับเจ้าก็าอยู่วัดสีสว่างวงเนาะแต่ประวัตินี่เป็นพระเจ้าสีสว่างวงเนาะเป็นผู้เริ่มสร้างนาะเนาะแล้วก็วัดนี่นี่เดี๋พกข้ออะไรปีละคะน้เกือบพ,ก,อรก,อพกร้อยปีแล้วประวัตินี่นี่เมื่อก่อนนี่จะเนะะาะกับวไกัยน้อยจะสร้างอยู่แคมป์น้ำหุงเนาะ ใกล้กับผัวนะทิไปบ้านาน้าให้เหรอเนาะขคางนาะครับเจ้าก็ได้เิ็งคลิปไปแล้วเกี่ยวกับอ่าขัวนั่นเนาะแล้วก็น้ำหุงเหรอแล้วก็สนามห,หลวงเนาะแล้วก็วัดนี่เนาะเพิ่นสร้างก่อนวัดอ่ไงห,หรือว่อาวัดศรีบุญเฮืองอยู่บ้านไงเมืองระแฝงสัญญาบุรีละ่ะก็ยุตถนนเดียวกันก็กทสิไปทางนี้เนาะประมาณ7กิโลเมตรเนาะ ประมาณเจ็ดกิโลเมตรเทางก็จะไปไปเห็นวัดนั่นเนาะข้าวเจ้าก็ได้ยางไปละวานนี้ก็ไปทคลิปียบร้อยเนาะฉะนั้นข้าวเจ้าจึงสามารถได้ว่าว่าได้ว่าสองวัดนั่นระวังวัดสีบุญเฮงกับวัดเจ้าสีสว่างวงนี้หรือว่าวัดสีส,สว่างวงนี้แมนเกือบพุหกร้อยปีต่พี่น้องเด้อท่านจะสามารถเห็นได้เนาะทางเข้าเนาะทางเข้าก็จะคืออนออยู่รหลวงกัาบบังเนาะ ที่หลวงพระบางเนาะคืออาณาพระสวัสดหลวงพระบางนั่นนะครับเนาะครับเจ้าก็ขอใส้ซับเก่านั่นแค่นีเนาะกับบุรุษซับใหม่นี่เพิ่นว่าเป็นหอพิพิธภัณฑ์ไปแล้วเนาะแต่ข้าพระเจ้ายังใส้ซับเก่าเพื่อให้พี่น้องเขาเช่ว่าผู้อาณาประยู่ตามเทียนเนาะได้เข้าใจบางคนไปอยู่ตามเทียนยังไม่ไกลับมาบ้านเลยนะเนาะเออยังไม่ไมาเยี่ยมบ้านเยี่ยมซองแล้วก็เพื่อให้อาณาคนรุ่นหลัง ได้ชื่อจำไว้เนาะประมาณนี้เนาะผัวลวดลายนี่เท่านั้นเนาะลวดลายที่เป็นแบบแบบมึนหลวงเลยเด้เท่านั้นเด้อที่ว่าชานย่างเข้าไปอยู่เนาะเสาทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเสาทุกสิ่งทุกอย่างหรือว่าลวดลายเนาะแบบมึนหลวงเข้าบังเลยแล้วข้าพระเจ้าก็เชื่อว่าเจ้าสีสว่างวงศ์ ได้เริ่มการก่อสร้างวัดนี้แท้เริ๋เนาะเพราะว่าข่าพเจ้าไปวัดศรีบุญเฮืองการมิพุเท่าเพิ่นก็นยังหยิ่แล้วท่านสามารถติดตามคลิปวัดศรีบุญเฮืองได้กนเลยเนานะนั่นงเหในข่าวพเจ้ามาวัดนี้อีกคือหนึ่งเพราะว่าข้าพเจ้าเห็นคลิปเกี่ยวกับวัดนี่มันจะไปผสมกับคลิปตัวหนึง่งเนาะ ที่ว่าครับเจ้าได้เริ่มต้นจากซีแงกตัวหนึ่งของเมืองเซนบุรีแขวงเซนบุรีนี่แหละเนาะวันนี้ครับเจ้าก็าคิดได้เนาะขับจากเลยมาทำคลิปตัวนี้เป็นคลิปสั้นๆให้พี่น้องเขาได้หูเนาะว่าวัดนี้แมนวัดของเจ้า,าสีสว่างวงเป็นผู้เริ่มก่อสร้างเนาะประมาณนี้อย่า yeah. uh, this temple Almost 600 years. Uh, begin built by, uh, Chao Si Sawang Wong, the King of Laos. Yeah. This temple before I said again, they begin to build at uh, beside the uh, Nam Hung River. Yeah, they have the bridge over there. Yeah, in between uh, Ban Pong Village and Ban Nahai Village and at the Luang. close to Luang where they uh, do the elephant uh, uh, festival every year. Yeah. And then this temple carved uh, or plowed out to the river, yeah, to the river and then they moved to build here uh, almost six hundred years ago. Uh, before the built. Uh, สีบุญเฮือง Temple, แทมโอแอปบ้านใาวิลเลจจาะพร้อมนี้ประมาณเนกิโลเมตประมาณนี้โอเคเนาะ่าแบบ้ีอ้ออแบบื้ออื้ออื้ออื้บอื้ออื้บบน้ออ้ออืแบบ uh, นออ้้ออือเอยเนาะแบบือ อันนี้ก็จะเป็นหอไตรเนาะอันนี้ก็จะเป็นธาตุาของพระเดชพระนึ่งเนาะใครเนะาะข้าพเจ้าก็เป็นซื้ออันนี้ก็ลักษณะเมืองหลวงเลยขนาดเนาะเสาแบบเมืองหลวงลายดอกลายอย่างแบบเมืองหลวงไปหมดขนาดเนาะฉะนั้นขา้าพเจ้าก็กล้าว่าได้ว่าเนาะวัดตัวนี้แม่นเจ้าศรีสว่างวงศ์มาสร้างแท้ๆเนาะ ลวดลายทั้งหน้านกระเมนแบบอ,อยู่แขวงหลวงพระบางเลยนี่เนาะประมาณนี้นะครับเจ้าจีนีวาข่าว่าเจ้าเคยมีฮู้เพิ่นเนาะเคยมีฮู้เพิ่นที่ว่าเพิ่นมา,าเริ่มสร้างวัดตัวนี้เนาะแล้วก็เพิ่นมาในยยมปีใหม่เนาะเนีนปีใหม่ลาวเพิ่นจะมา วัดนี้เนะาะข่าเจ้าถ้าเขาเจ้าข่าเจ้าจัมพุพิทเนาะประมาณนี้ท่านจะเห็นเนาะลายลายดอกแบบอยู่หลวงพระบางเลยจันหน่อยประมาณนี้นงามอีเดีด๋ยวพี่เนาะงามเลยข่าเจ้างามเลยเนาะ,นะและยู่้นนี้นี่จะเป็นหงเียนส่งนั่นได้ขนาดเนาะ หงเียนมัดทงยมของสงูงขนาดเนาะยู่ในนี่เพิ่งจะมีหงเียนนี่เพริบพร้อมเนาะอันนี้จะเป็นหงเียนของสงูงครับเนาะหงเียนของสงูงเนาะตัวนี้เนาะตัวนี้นะนี่จะเป็นสลา,าน้อยเนาะบนเพิ่อนสันเพ้นสันกิงหันเนาะกับสลาใหญ่จิอยู่ตัวนี้นะนะเนาะขนาดเนาะยามเพิ่นมีเวียดมีการมาหนีเพิ่นใส่สลาใหญ่หนี สลองเนะาะเประจำศาดของเรานี่ก็เป็นพระออยู่ข้างซิมเนาะทานเดินปร,ระตูนี่ประตูนี่ปะก็เป็นลวดลายลวดลายของอแบบมือหลวงเนาะอันนี่เนาะประมาณนี้เสาต่างๆเนาะแบบหลวงขบางเลยเนาะอันนี้ก็พระประจำวันเกิดเนาะ ตัวนี้ครับเจ้าคิดว่าจะเป็นหัวไตรเนาะเป็นหัวไตรงามเพย่อนง,าม,งามดีเนาะแต่ท่านท่านจะสามารถเหลียวเห็นได้เนะะาะทั้งน้านี้เ็าะไม่ไกลละเสา และลวดลาย,ยาต่างแบบรวงพระบางเลยอีกชนึงขนางในเนาะแบบรวงพระบางเลยเนาะแบบรวงพระบางเลยแล้วก็ทางยังเขายังออกก็แบบอยู่พระราชว่างรวงพระบางเนาะ,ะประมาณนี้อ๋าอย่าลืมกดไลค์ให้ก้มเห็นกดติดตามและกดกระดิ่งให้นองแคน,น,นะเนาะอ o n ดอนฟอร์ก o ตทูไล comment and subscribe with bell please here in Jau s si สีสว n g Wong uh, temple uh, in s a n g b u l i district and province uh, good luck people n น n ะก็อย่าลืมนะครับเด้อกดไลค์ให้ความเห็นกดติดตามกดกระดิ่งเนาะณเทียงนี่วัดสีสว่างวง ของเจ้าสีสว่างวงกินผู้เริ่มก่อสร้างเนาะกะ็โชคดีด้อพี่น้องเนอะพบกันคลิปหน้าอ่าบายบาย